ไอติมสองแท่ง วันนี้อากาศแจ่มใสน้องปันกำเหรียญแน่นในมือ เขาตั้งใจจะไปซื้อไอติมรสโปรดที่รถเข็นของลุงใจดี ลุงครับ ขอไอติมสองแท่งครับ น้องปันบอกคุณลุงขายไอติม แท่งหนึ่งของผมอีกแท่งหนึ่งของก้องเพื่อนรักของผมครับ น้องปันนั่งรอเพื่อนที่ม้า นั่งในสวนสาธารณะ ในมือถือไอติมรสส้ม และรสสตรอเบอรี่ เขาชะเง้อ มองหาเพื่อนรักอย่างใจจดใจจ่อ แสงแดดเริ่มแรงขึ้นไอติมในมือของน้องปันก็เริ่มละลาย หยดสีชมพูหยดหนึ่งไหลลงบนนิ้วของเขา เอ ทำไมก้องยังไม่มานะ เขาคิดในใจ น้องปันมองไปรอบๆ แล้วก็เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เพียงลำพัง เธอดูเศร้าๆ และไม่มีของเล่นอะไรเลย น้องปันมองไอติมสตรอเบอรี่ในมือที่ตั้งใจจะซื้อให้เพื่อน แล้วมองไปที่เด็กผู้หญิงคนนั้น เขาตัดสินใจเดินเข้าไปหาเธอ เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นมองอย่างประหลาดใจ ดวงตาที่เคยเศร้าหมองของเธอ เริ่มมีประกายสดใสขึ้นมา เธอยื่นมือออกมารับไอติมอย่างช้าๆ ขอบคุณนะ เธอกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ทั้งสองนั่งกินไอติมอยู่ใกล้ๆกันบนพื้นหญ้า ถึงแม้จะไม่รู้จักชื่อกัน แต่รสชาติหวานเย็นของไอติมก็ทำให้พวกเขายิ้มให้กันอย่างมีความสุข เมื่อกินไอติมหมดแล้ว น้องปันรู้สึกอิ่มเอมใจอย่างน่าประหลาด ความรู้สึกอบอุ่นที่เกิดขึ้นในใจของเขานั้น หวานกว่ารสชาติของไอติมเสียอีก วันนี้น้องปันได้เรียนรู้ว่าการแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนทำให้หัวใจของเราพองโต และอิ่มเอมได้มากกว่าของหวานใดๆในโลก